อ๋อ
รู้แต่ว่ามันอร่อย
เอา เออ นั่นแหละ ฉันเอาเสื้อมาให้ยายนะ
เออ
นี่เสื้อตัวนี้นะ ใหญ่ใหญ่อยู่นะ ยายสีนี้นะ ใส่ได้นะ เสือบักกะแลงด้วยนี่เด้อ นี่โอ้ยายใส่ได้อยู่
เออ
แล้วยายใครใครเป็นคนใส่เสื้อให้คะ
ใส่
ใส่เองเหรอโอ้ดีมากเลย
เออ
อันนี้หนูซื้อผ้าถุงเอามาให้ยายด้วยนะคะ ไหนยกมือขึ้น
เออ
อันนี
เออ้
นะคะ แล้วก็อันนี้เสื้อตัวใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะ คุณยาย
เออ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะ เออ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ อันนี้เสื้อตัวนี้มอบให้คุณยายด้วย
จ้าปีใหม่เออปีใหม่
เป็นผ้าถุง มามาร์คบอลได้ไหม
มาเธอ
มาร์คบอล
มาเธอให้
แล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอคะ
จ้า
ภาวนาพุทโธด้วยนะที่เกิดพระนะภาวนาพุทโธได้มองสิงยะตะกาวกูไปสิงบุญเจียนอเนาะสิงบุญเจียนอเนาะ
เออ
ไปบุญไหน
เออ
ต้องนั่งพุทโธด้วยนะใครไปตะกาวเจแล้วอืมอยากเกียอยากกินแกงปลาช่อนจังเลย
เออเป็นไง
เออ จียุงเด้อยายจียุงเด้อ
จ้าสวัสดีปีใหม่เออ
จ้าไปค่ะ